สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว tong nawaporn สมอนานะคะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการ suction นะคะ หรือว่าวิธีการดูดเสมหะค่ะ จะเป็นยังไงนั้นเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ อันดับแรกของการดูดเสมหะนะคะ เราจะต้องใส่แมสนะคะ เพื่อป้องกันการกระเด็นของเสมหะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราล้างมือเจ็ดขั้นตอนด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเตรียมอุปกรณ์ไปหาผู้ป่วยนะคะ โดยอุปกรณ์ของเรานะคะ จะมีทั้งหมดดังนี้เลยค่ะ นะคะ เราจะไปทักทายผู้ป่วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว tong nawaporn สมอนานะคะ เป็นนิสิตคณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สามมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ วันนี้นะคะจะมาขออนุญาตดูดเสมหะให้กับผู้ป่วยนะคะ ไม่ทราบว่าผู้ป่วยชื่อนามสกุลอะไรเหรอคะ ค่ะ ขออนุญาตตรวจสอบป้ายข้อมือนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการดูดเสมหะนะคะ การดูดเสมหะนะคะ เพื่อป้องกันการอุดกลั้นทางเดินหายใจนะคะ แล้วก็เพื่อให้หายใจได้สะดวกค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะประเมินเสียงการหายใจของผู้ป่วยนะคะ โดยใช้หูฟังนะคะ ฟังเสียงของปอดค่ะ ขออนุญาตนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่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 ะ จากการประเมินนะคะ พบว่าเสียงของปอดผู้ป่วยนะคะ เป็นเสียง crepitation นะคะ อ่า ต่อไปเราจะทำการจัดท่านอนนะคะ โดยให้ผู้ป่วยนอนท่า semi Fowler position นะคะ ก็คือเป็นท่าศีรษะสูง สิบห้าถึงสามสิบ องศานะคะ แล้วก็จัดสิ่งแวดล้อมนะคะ ขออนุญาตนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราดูอัตราการไหลของออกซิเจน ก่อนที่จะถอดเครื่องช่วยหายใจนะคะ โดยออกซิเจนจะอยู่ที่ สิบ ลิตร per min ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการตรวจสอบเครื่องดูดเสมหะนะคะ โดยการเปิดปิดเครื่องดูดเสมหะค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้สำลีแอลกอฮอล์นะคะ เช็ดที่ปลายเครื่องดูดเสมหะนะคะ เพื่อต่อกับ fingertip ค่ะ เช็ดให้สะอาดเลยนะคะ แล้วก็จะหยิบสายออกมานะคะ ระวังไม่ให้ contaminate นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะวางสายไว้นะคะ โดยยึดหลัก sterile technique นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการแกะสาย suction นะคะ โดยแกะเฉพาะปลายสายนะคะ ระวังไม่ให้ contaminate ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นการใส่ถุงมือค่ะ เป็นถุงมือ sterile ค่ะ โดยเราจะยกถุงมือขึ้นให้สูงนะคะ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนเชื้อบริเวณถาดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะหยิบสาย suction นะคะ โดยใช้หลักปราศจากเชื้อนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะนำสายนะคะ ไปต่อกับเครื่องดูดเสมหะนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เตรียมดูดเสมหะได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการดูดเสมหะทางช่องปากนะคะ อันดับแรกเราต้องเปิดเครื่องเพื่อที่จะ suction ก่อนนะคะ ติ๊ด ค่ะ พอเปิดเครื่องเสร็จแล้วนะคะ เราจะดูดเสมหะทางช่องปากนะคะ โดยเราจะใส่สายเข้าไปในช่องปากนะคะ แล้วก็สร้างแรงดูดนะคะ กดที่ fingertip ค่ะ ค่ะ ดูดตรงกลางก่อนนะคะ ค่ะ เอาออกมาค่ะ แล้วก็ดูดเข้าไปข้างๆปากนะคะ สร้างแรงดูดค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการปิดเครื่องนะคะ ค่ะ แล้วก็จะทำการเปลี่ยนสายค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเปลี่ยนสาย suction เส้นใหม่นะคะ เพื่อดูดเสมหะทางท่อทางเดินหายใจนะคะ ค่ะ การดูดเสมหะทางท่อทางเดินหายใจนะคะ จะมีสองแบบนะคะ แบบแรกก็คือ tracheostomy นะคะ เป็นการดูดเสมหะบริเวณทางคอนะคะ โดยเราจะใส่สาย suction เข้าไปประมาณ สิบเซนติเมตรนะคะ แล้วก็อันดับที่สองนะคะ จะเป็นการดูดเสมหะบริเวณทางช่องปากนะคะ ชื่อว่า endotracheal tube นะคะ อ่า เราจะใส่สาย suction เข้าไปประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบสี่เซนติเมตรค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการดูดเสมหะทางเครื่องช่วยหายใจนะคะ โดยเราจะประเมินภาวะพร่องออกซิเจนของผู้ป่วยกันนะคะ ว่าผู้ป่วยมีภาวะซีดเขียวหรือเปล่านะคะ อ่า แล้วเราก็จะมาใส่ถุงมือ sterile เหมือนเดิมเลยนะคะ ดึงสาย suction ออกมาเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการดูดเสมหะนะคะ โดยเราจะเปิดเครื่องก่อนนะคะ แล้วก็ปรับความดันให้อยู่ที่ลบแปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรประหลอดนะคะ ต่อไปนะคะเราจะทำการดูดเสมหะได้เลยนะคะ โดยเราจะใส่ สาย suction เข้าไปใน ท่อทางเดินหายใจนะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เซนติเมตรนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอถึงขั้วปอดนะคะ ให้เราถอยออกมา หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ ขออนุญาตนะคะ แล้วเราก็สร้างแรงดูดนะคะ แล้วก็หมุน ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ดึงออกมาค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ค่ะ การดูดเสมหะแต่ละครั้งนะคะ ไม่ควรเกิน สิบ วินาทีนะคะ โดยการดูดเสมหะเราจะดูด ประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อหนึ่งรอบค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการล้างสาย suction ก่อนนะคะ ค่ะพอล้างสาย suction เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำไปทิ้งถังขยะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่ออกซิเจนเข้าไปที่เครื่องช่วยหายใจของผู้ป่วยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตรวจสอบอัตราการไหลของออกซิเจนนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ประเมินภาวะพร่องออกซิเจนของผู้ป่วยนะคะ โดยตรวจสอบภาวะซีดเขียวคล้ำของผู้ป่วยหรือว่าอาการหนาวสั่นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะฟังเสียงปอดค่ะ อ่า หลังดูดเสมหะแล้วผู้ป่วยรู้สึกอย่างไรบ้างคะ ค่ะ รู้สึกทางเดินหายใจโล่งขึ้นเนาะ ต่อไปขออนุญาตฟังเสียงปอดนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ
หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ
การฟังเสียงปอดของผู้ป่วยนะคะ พบว่ามีเสียง crepitation ลดลงนะคะ แล้วก็ไม่มีเสียง คลืดคลาดนะคะ ไม่มีภาวะพร่องออกซิเจนด้วยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะจัดท่าจัดสิ่งแวดล้อมให้กับผู้ป่วยนะคะ แล้วก็เก็บอุปกรณ์นะคะ โดยพวกขยะพวกถุง suction จะทิ้งที่ขยะทั่วไปนะคะ แล้วก็พวกถุงมือกับสาย suction นะคะ จะทิ้งที่ขยะติดเชื้อค่ะ แล้วก็ล้างมือเจ็ดขั้นตอนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะไปลงบันทึกผลทางการพยาบาลนะคะ โดยเราจะลงบันทึกที่ลักษณะสี แล้วก็ปริมาณของเสมหะค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ